ห้าราศีดวงดีมีเกณฑ์ได้โชคลาภดวงเสี่ยงโชคมาแรงเตรียมรับทรัพย์งวดนี้ได้เลยดวงดีสุดมีโชคลาภแบบจัดเต็มก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีดวงดีมีเกณฑ์ได้โชคลาภได้แก่ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมช่วงนี้ชีวิตของชาวราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้จะวุ่นวายมากจะยุ่งทั้งเรื่องงานและเรื่องคนแถมดวงมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่อีกต่างหากส่วนดวงการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่จะได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้นส่วนลาภจากการเสี่ยงดวงหรือลาภลอยจะมีโอกาสได้เช่นกันแต่ไม่มาก ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนชาวราศีสิงห์หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอย่างมากงานรุ่งงานพุ่งคุณจะกลายเป็นดาวรุ่งในที่ทำงานโดยไม่รู้ตัวหากอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำเพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จแนะนำให้คุณทำบุญด้วยแสงสว่างเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาดวงด้านการเงินมีโอกาสได้รายได้มากขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงส่วนโชคลาภนั้นมีบ้างแต่ไม่มาก ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมงานไหนหรือสิ่งใดที่คุณคิดว่ายากเกินไปแต่กลับมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบเปี้ยงป้างแบบงงๆมีโอกาสสมหวังในเรื่องที่ไม่คาดคิดชาวราศีกุมมีโอกาสได้กุมเงินสดไว้ในมือและถ้าคุณยิ่งขยันยิ่งเหนื่อยนั่นก็หมายถึงตัวเลขในบัญชีที่พุ่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้มาก ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน แสงแห่งความสำเร็จสาดส่องเข้ามาในชีวิตแล้วไม่ว่าชาวราศีสิงห์จะทำงานประเภทไหนทำงานอะไรจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสรุ่งพุ่งแรงไปสู่ดวงดาวแห่งความสำเร็จกันทั่วหน้ามีโอกาสสมหวังเรื่องการเงินสูงมากหากคุณหวังในเรื่องของผลประโยชน์หรือเงินก้อนก็จะมีโอกาสได้สมกับที่คาดหวังไว้ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนถามว่าราศีไหนปังสุดๆในเดือนธันวานี้ก็บอกได้เลยว่านั่นก็คือชาวราศีตุลนั่นเองเพราะชาวราศีตุลมีโอกาสได้พบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหมือนเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่เลยก็ว่าได้เงินในบัญชีเด้งขึ้นรัวๆยิ่งช่วงใกล้ๆปีใหม่บอกเลยว่าดีมากพอคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองมีโอกาสได้โชคลาภแบบจัดเต็ม หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ